ครับนะครับมาต่อ ep.2 นะครับ เพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับ สิบสอง วันผ่านไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะมานะครับเก็บนะครับ นะครับ ดอกนี้บานแล้วนะครับนี่ครับ ต้องเก็บแล้วครับ ครับ ดอกนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับนี่ครับ โอ้ดอกนี้ครับ นะครับแกงป่านะครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ อันเล็กๆนี่ก็น่าจะรอรอบต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับตะกร้านี้ก็เหมือนกันครับนี่ครับยังเล็กอยู่นะครับนี่ครับ ด้านข้างแล้วครับ ด้านข้างยังเล็กอยู่นะครับ โอ้ ครับหมุนหมุนนะครับ นี่ก็ยังเล็กอยู่นะครับ กำลังโตนะครับนี่ครับ ครับหมุนหมุนครับหมุน อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ครับนี่ครับ อันนี้น่าจะเก็บเลยดีกว่า ครับ หมุนครับหมุน ครับก็จะมีดอกเล็กๆอยู่นะครับนี่ครับ ก็ต้องรอรอบต่อไปนะครับนี่ครับ ตะกร้านี้แหละครับ ตะกร้านี้หมุนๆดู นะครับ ยังเล็กๆอยู่นะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับยังเล็กอยู่นะครับ นี่ครับรอบแรกนะครับ เพาะเห็ดฟางในตะกร้านะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ